โอเคครับ กลับมาแล้วครับสำหรับไอ้ศอกผีดิบครับเมืองไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พีเค.แสนชัยครับ โอ้โห
ยอดสุดยอด
วันนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ต้องบอกว่าต้องจดจำไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว
ขอบคุณครับ
นะครับ เมืองไทยต้องถามนิดนึงครับว่าหายจาก สังเวียนเลือดไปนานเท่าไหร่
ก็3-4-5 เดือนได้ครับยัง
นับไปนับมานี่ก็หลายเดือนเหมือนกัน
ครับผมแต่ว่าก็ซ้อมมาซ้อมอยู่นานพอสมควรครับ
อ่าฮะ
ไอ้นี้
ที่หายไปเนี่ยหลายๆคนก็เป็นห่วงเป็นใยเหมือนกันว่าหายไปไหน
ก็บางที ช่วงหลังๆมาก็บางทีต่อยก็ พักทำร่างกายนานๆหน่อยอย่างนี้ครับผมเพราะว่า ก็ด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วก็อยากทำร่างกายให้นานๆแต่ละไฟต์อย่างนี้ครับ
โอ้นะเพื่อให้ร่างกายพร้อมที่สุดว่างั้น
ครับผมก็ครับอาศัยพักบาดเจ็บมั่งนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยครับพอให้มันเต็มร้อยอย่างเงี้ยครับเพราะความสู้ก็ได้สนุก
ครับจนกระทั่งประกบคู่ให้เจอกับก้องศึก
ครับ
รู้สึกไง
ก็ตอนแรกก็ดูน้องเขาชกกับ ยอดเหล็กเพชรนะครับผมคู่ปรับเก่าก็ ผมก็อ่านเกมดูแล้วว่า ต้องผมอะครับ <chuckles> ครับก็ดูไปก็พูดกับภรรยากับลูกว่าต้องผมอะต้องผมอย่างเงี้ยก็มาถึงไม่กี่วันก็ได้ข่าวแว่วรายการออกมาเจอก้องศึกก็โอ้
อ่าฮะ เป็นไง
<chuckles> ก็ตกใจเหมือนกันครับผมไม่นึกว่าจะได้เจอครับ
อ่าฮะ
ครับน้องเขาก็เก่งครับผมก็แต่ว่าเราก็สู้เต็มที่ครับ
อืมทำการบ้านสำหรับไฟล์นี้มาได้มีการดูคลิปดูอะไรของเขานี่เยอะไหม
โอ้ ก็ดูเยอะแต่คงไม่ดูเยอะเท่าลูกพี่ผมครับ ลูกพี่ผมน่าจะดูเยอะวันว่าแก อยากให้เราชนะครับแกก็ดูให้ทุกคนที่ในค่ายครับผมก็รวมถึงผมด้วยก็แกก็ศึกษาแล้วก็เอามาแก้เกมให้เราอย่างเงี้ยครับผม
อือหือนะครับไฟล์นี้นะฮะเมืองไทยน่าจะเต็มร้อยอะร่างกาย
ครับ ครับก็ซ้อมนานคิดว่านานอีกไฟต์หนึ่งที่ซ้อมนานเลย
ยกแรก พูดถึงยกแรกสักนิดหนึ่งเป็นไงบ้าง
ก็ยกแรกก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ายังอ่านเกมไม่ออกว่าเขาจะมาเดินสู้หรือมาถอยครับผม
อ่าฮะ จนกระทั่งยกสองนี่
ก็ครับ จนกระทั่งยกสองก็มี เขาเหมือนเราก็เขาก็ถอยนะครับเขาก็ถอยแต่เรามาโดนหมัดเราก็เลยถอยเราก็เลยเป็นถอยตั้งหลักเงี้ยครับก็เลย
อือหือ
น้องเขาก็เลยเดินเดินบูมาเป็นเดินเดินสู้กันอยู่พอสมควรอยู่ครับแต่ผมคิดว่าถ้าผมไม่โดนหมัดออกอาการก็น่าจะเป็นผมฝ่ายเดิน
อืม เรายกสองนี่เราได้นับก่อน
ครับผม
ตอนนั้นความมั่นใจมันโอ้โหเพียบเลย
ก็มั่นใจอยู่นะครับตอนนั้นก็คิดว่าอ่ะเอาอยู่ขึ้นมาก็เอาอยู่แน่นอนแต่พอดีก็อย่างว่าครับ
เออ ยกสองปลายยกก็
ครับผม
มาพลาดโดนแบบไม่น่าพลาด
ใช่ครับ ครับหมัดเขาก็ดีเหมือนกันครับผมก็ เราก็ประมาทไปนิดนึง
นะ เออ
เราจะเอา <chuckles> อย่างเดียวอย่างเงี้ย
ก็คนละนับไปว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ครับ ก็ดีครับได้สนุกแฟนมวยก็ได้สนุกด้วย
อ่า ยกเยอะแฟนๆเขาอยากรู้ว่าในช่วงพักยกอ่ะทางทีมงานได้บอกอะไรเราบ้าง
บอกนะครับบอกแล้วก็จำได้แก้เกมได้แต่ตอนนี้ลืม
ว่า <laughs>
ครับตอนนี้ลืมครับผม ลืมเลย
เสียแขกเขาไงจำได้ไหมหรือไม่ได้
ก็จำได้จนผมบอกผมจำได้แต่ว่าผมครับครับครับแล้ว ก็น่าจะออกไปทำอย่างว่าอยู่ครับแต่ว่าลงมาบางทีมันทั้งดีใจอะไรตอนปิดเกมก็เลยลืมไปเลยครับ
เออ ยกสุดท้ายออกมาต่อยป้องเดียวล่วงเลย
ครับครับผมครับก็ซ้อมมาครับลูกพี่ก็ ซ้อมอยู่ให้ ตลอดครับเวลาแกขึ้นมา train ก็ หมัดแกให้เอาหมัดแบบเอาตายเลยแบบปิดเกมอะคำเหมือนพูดหยาบๆก็เอาตายอย่างเงี้ยนะครับแต่แกก็ปิดเกมรัวชุดเลยอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ เออ
ก็มา speed หมัดโป้งเดียว
โป้งเดียวลงไปแล้วนะในตอนนั้นน่ะคิดว่ายังไง
ครับ ครับ เป็นจังหวะครับผม ก็คิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาได้อยู่นะครับ
แล้วก็เขาก็ลุกขึ้นมาจริงๆอ่ะ
<laughs> ลุกขึ้นมาได้ครับแต่เขาเหมือนอาการน้องเขาออกเยอะครับกรรมการเลยจับไปครับผมเขาก็ดูออกครับกรรมการครับ
ตามันฟ้อง เออ ดีใจไหม
ก็ดีใจสุดๆครับ
โอ้โห
ถ้าขึ้นมาอีกก็น่าจะเหนื่อยอยู่ว่าน้องเขาสู้ดีเหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า
ครับผม
ลบคำสบประมาท
ใช่ครับ
ในหลายๆคนได้เยอะเหมือนกันสำหรับเมืองไทยที่ชนะในวันนี้
ใช่ครับ หลายคนก็มองว่าเราทางผ่านอะไรเงี้ยครับเป็นบันไดอะไรเงี้ยครับผมไปดูคอมเมนต์ก็ เอาเมืองไทยมาเป็นบันไดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมคิดว่าผมถ้าเปรียบกับสมัยก่อนผมมันฮอตก็ ไม่ได้ดูถูกนะครับก็เหมือนคนละชั้นเกรดมวยอย่างเงี้ยนะครับแต่น้องเขาเก่งครับไม่ได้ดูถูกนะครับพูดในภาษากันเองอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ อืมแล้ววันนี้ได้อีก350,000ด้วย
ครับผมก็ดีใจครับก็พอไปได้แบ่งพ่อแบ่งแม่แบ่งพี่แบ่งน้องกันใช้แบ่งลูกแบ่งเมียได้พอได้เก็บครับผม
เออนะฮะ ก็เอาตังค์ไปทำอะไรบ้างฮะก็แบ่งๆกันไป
ก็แบ่งพ่อแม่ใช้แบ่งพี่แบ่งน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง แบ่งเมียเก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้เมียเก็บบ้าง
อ่า
<laughs> ให้เมียให้ภรรยา
ไฟนี้จะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะข้อบกพร่องของเมืองไทยเราคิดว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรอีก
ยังมีอืดแล้วก็แผ่วบ้างครับผม ในช่วงที่เราเร่งนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าเรา ไม่มีแผ่วเราน่า จะ ทำได้ดีกว่านี้ครับ
อืมขอโทษนะเมืองไทยนี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
30ย่าง31ครับผม
30ย่าง31
ครับผม
คิดว่าอายุขนาดเนี้ย กับวันลุมพินีเรายังไปอีกไกลได้
โอ้ก็ เทียบกับยอดมวยอะไรก็พี่โอ๋ไปอะไรเขาแกยังไปได้ก็เราก็ไม่น่ามีปัญหา
นะ
<laughs> ครับผม
ตอนนี้มองเป้าของวันลุมพินียังไงบ้างสัญญา
ก็ หวังอยู่แล้วครับในตัวนักมวยทุกคนที่ชกวันลุมพินีก็หวังอยู่แล้วสัญญาแต่ในใจผมมุ่งว่าทำให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วทุกอย่างมันตามมาแน่นอนครับ
ตอนนี้เต้คิดว่าเต้เข้ามวยหลวมไปหน่อยไหมครับ
ตอน
ก็มีบ้างครับเพราะว่าผมจะเอาผมจะเอาเพราะว่าผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่าน้องเขาอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าเกิดคิดจะเปิดเกมบุกมันก็
ใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าน้องเขาถอยเราไปยืนรอนี่ก็โดนสาดแข้งอย่างเดียวครับเราต้องเดินไวครับแต่ก็ยังเดินช้าอยู่นะครับเนี่ย
ต้องแลกกันนะ
ครับ
ถาม
แต่
ตอนที่เราโดนนับเนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไง
โอ้ตอนนั้นรู้ตัวนิดหน่อยครับ
รู้ยังรู้ตัวหรือไง อ่า
ลงไปก็ ตอนนั้นก็ปล่อยใจแล้วแบบแผนนี่คือหายหมดอะตอนนั้นนะครับ
เหรอ
แผนหายหมดเลยแต่ว่าใจไม่ได้ท้อนะครับไม่ได้ถอดใจเลยแต่แผนหายหมดเลยลุกขึ้นมาคือยังไงก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ยังไงก็ได้คือใส่ยังไงก็ได้อย่างเงี้ยครับ ครับ
พอดีเป็นปลายยก
ใช่ครับก็โชคดี
อืม
เออคุณ ฟอร์มหลังๆของคุณนี่ ก่อนจะมาชนะ
ครับ
นี่คุณแพ้มากี่ไฟต์ครับ
แพ้นาบินแล้วก็แพ้นักรบครับแพ้นาบินก็ไม่เสียใจเท่าไหร่เพราะว่าน้องเขาก็เก่งจริงๆแต่แพ้นักรบนี่มีเสียดายอยู่นิดหน่อย
อือหือ
เพราะอะไรครับ
ก็บางทีเราเหมือนจะเร่งเราชะล่าใจไปนิดนะครับเราก็ เราก็มีแผ่วบ้างแล้วก็ชะล่าใจไปนิดคือเราคิดว่าเราชนะแล้วอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะรวบรวมผลคะแนนครบ3ยกเราอาจจะมีโดนเยอะอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ต้องล้างตานะ
ก็ได้หมดนะครับ
อ่าฮะ
และชัยชนะในไฟต์นี้มันส่งผลกระทบอะไรบ้างมันทำให้ความมั่นใจความเป็น เมืองไทยเนี่ยมันกลับมาไหม
ถามว่าความเป็นเมืองไทยนี่มันอยู่ในใจตลอดแหละครับแต่ว่าที่ชนะไฟต์นี้ได้ก็ดีใจครับเพราะว่าเราสามารถลบคำสบประมาทได้ครับ
อืมคือความเป็นเมืองไทย
ใช่ครับเราเขาไม่ได้เป็นทางผ่านนะครับเพราะผ่านผมก็เหนื่อยหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ยังอยู่กับเราเสมอ อ๋อ
อ่า
เอ้แล้วเรื่องน้ำหนักเราเนาะก่อนหน้านี้ที่เราต่อยก็คือแบนตัมเวท145ตอนนี้บีบมาต่อย137เป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็ดีนะครับกำลังดีครับก็ได้ครับ135ผมก็ผ่านมาแล้วครับยอดเหลือเพชรหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
135นี่ได้
ก็โอ้โหแต่ไม่เอา <laughs> เหนื่อย
อ๋อเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยอยู่
ขอ 137ต่ำสุด
ครับ107 38ก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่ขึ้นไป145นี่ไม่ไหวแล้วใหญ่ไป
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยังใหญ่อยู่ครับก็ลำบากเวลาต่อย
โอเคครับผมอ้าวท้ายนี้ละกันนะครับเพราะว่าวันนี้เชื่อว่ากองเชียร์ของเมืองไทยมาเยอะมากตะโกนเชียร์ PK PK เมืองไทยเมืองไทยลั่นไปหมดเลยคุณอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
ก็ขอบคุณมากครับที่ตามเชียร์ให้กำลังใจตลอดครับพี่น้องที่ PK แล้วก็ พี่น้องทั่วประเทศด้วยครับก็หลายๆคนให้กำลังใจครับในออนไลน์ในอะไรก็ เหมือนจะมุ่งให้กำลังใจเราเยอะแต่ก็ น้องเขาก็เก่งครับไม่ได้ดูถูกน้องเขาเลยก็อาชีพนักมวยอยู่แล้วครับเวลาสัมภาษณ์ก็พูดไปตามนั้นแต่จริงๆชื่นชมน้องเขาครับน้องเขาก็เก่งน้องเขาเห็นเราเป็นไอดอลด้วยก็ขอบคุณมากๆครับก็ดีใจที่ได้ชกกับน้องเขาครับ
นะฮะ นะ แต่เชื่อว่าแฟนๆทั้งอยากจะเห็นเมืองไทยชกให้ถี่กว่านี้ประเภทหายไป6 เดือนแล้วกลับมาทีนี่โอ้โหนานเกิน
ก็ได้ครับ ได้ครับได้ครับแล้วแต่บางไฟต์ครับบางไฟต์เจ็บก็อยากพักนานหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ไฟต์นี้จริงๆเจ็บเยอะไหมฮะ
ก็ มีระบมที่หน้าที่อะไรนิดหน่อยครับผมก็
แขนขา
ยังครับ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ครับผมไม่เท่าไหร่
ยังไงก็ตามทีนะครับในไฟต์ต่อไปก็หวังว่าจะ เป็นเมืองไทยที่กลับมาครองใจแฟนมวยอีกครั้งนะครับขอให้โชคดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม